วิวธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะครับ ก็มีให้เห็นเป็นประจำนะครับสำหรับบ้านนอกคอกนา มาอยู่บ้านนอกเนี่ย ผมก็มาอยู่ตั้งแต่ปีหกสองปีนี้ก็ปีหกแปดก็หกกว่าปี นะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาอยู่บ้านนอกที่แบบว่า ทุลักทุเลพอสมควรครับ เพราะว่า ก็ ทำร้านอาหารไปด้วยเนาะแล้วก็ทำ ของชำไปด้วย ส่วนของชำไปไม่ไหวนะครับ เพราะว่าสู้ในทุนไม่ไหว แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารก็พอได้อยู่ นะผมก็ว่านะชีวิตบ้านนอกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ฟุ่มเฟือยมากมายก็พออยู่ได้ครับ ก็เรียกว่าพอมีพอกินนะนะ แต่ไม่ถึงกับรวยครับ เพราะว่า เราก็ทำอาชีพสุจริตเนาะเราก็ไม่ได้มี อาชีพสีทงสีเทานะผมเห็นบ้านนอกหลายคนเนี่ย เขาร่ำรวยกันก็ส่วนใหญ่ก็ ขายหอวยแล้วก็ปล่อยเงินกู้อะไรพวกเนี้ย อาชีพไม่ค่อยสุจริต แต่เราต้องยึดมั่นในความดีเนาะ ยึดมั่นในอาชีพที่สุจริตนะครับ ถึงแม้จะมีน้อยหน่อย แต่ก็สบายใจนะครับ